ใส่ไม่อย่างแรงเหมากูเรีวจัดให้ตว์ไม่ดดดแปรงพุ่งเข้าหน้ามึงให้ตว์จนตาแดงจนทำมึงร้องไงไอสัตว์ว่าพวกกูลำไปเนี่ยเวลามึงใส่ซุกใครไม่ได้ก็ไม่ต้องร้องให้นายกูจะตบไปพวกหัวแกร์ให้หัวแม่งทิ่มไปลงกับพื้นนี่เซิร์บ็อกซิ่งนะครับไอสัตว์เขาเปิดได้ซ้อมไม่ใชิ่งเหมือนเลี้ยงกูจะบอกไอพวกอินดี้มันไม่มีพื้นดีให้พวกมึงด่าบ้ามึงเกิดมาได้เพราะเธอรู้ยาคุมหรือเป็นพ่อแม่มึงกคยแดกยาบ้าถ้าเกิดว่ามึงไม่พอใจ เลิกเล่นแล้วไประบายสีกินปากเหมือนไม่ตั้งแต่ใครเป็นใครแต่ใครเห็นเขาก็หนีมึงโม้เข้าไว้ซะรวยหาทั้งที่บ้านมึงก็สั่งกระสีไว้ลุนบ็อกซิ่งคอยไล่ไอสัตว์เสียงเมื่อยไอศัดใหญ่เนายแล้วภูกูรามมันหนักหัวพ่อไงไอแม่มันหนักหัวพ่อเหงอะกูโกรธที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อเหงอะแล้วภูกรามมันหนักหัวพ่อเหงื่อแม่มันหนักหัวพ่อเหงอะกูโกรธที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อเหงื่อคือมึงเลิกด่าคนนู้นคนนี้เป็นคนนู้นคนนี้ลามได้ไรไอสัตว์ไอปัญญาอ่อนแล้วเอาเวลามึงอ่ะไอสัตว์ไปพยายามทำให้ตัววเเเองงก่ขึ้้นหียยคา